มีสสศรีสะเกษท่านหนึ่งนะครับสสศรีสะเกษเขต 8 พรรคภูมิใจไทย ชื่อนายอาสพล สันไตรภพนะครับเขาเนี่ยได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook เสนอ2ความคิดเห็นซึ่งดีดีนะครับ อาสพลสันไตรภพ บอกว่า ถ้าจะแก้รัฐธรรมนูญแล้วก็อยากให้แก้กฎหมายลูกให้เข้มขึ้นเรื่องวินัยสสด้วย จากสถิติการเข้าประชุมเราควรยกระดับมาตรฐานให้เหมือนพนักงานทั่วไปใครขาดลามาสายประชุมสภาต้องตัดเงินเดือนตามจริงให้เป็นมาตรฐานเดียวกับข้าราชการต้องงด งบอาหารสส ในวันที่มีประชุมแต่ละคนซื้อกินเองได้เพราะมีเงินเดือนและสวัสดิการเพียงพออยู่แล้ว คุณศิวดาบอกเห็นด้วยค่ะตรงใจมากค่ะ คุณ KM นะ บอกเห็นด้วยค่ะนะครับ ใครไม่เห็นด้วยก็แปลกละสสเงินเดือนเยอะนะครับไหนจะเงินเดือนของผู้ติดตามผู้ช่วยผู้เชี่ยวชาญประจำตัวอีกเบ็ดเสร็จเนี่ย500,000ขึ้น เพราะฉะนั้นซื้อข้าวกินเองเถอะ ที่ สภาก็มีโรงอาหารเนาะ จึงเห็นด้วยกับสสอาสพลสันไตรภพสสศรีสะเกษเขต 8 และท่านอย่าลืมผลักดันเรื่องนี้ให้เป็นจริงให้ได้นะครับหลังจากนั้น ก็มาโพสต์ภาพอีกนะครับจาก Facebook อาสพลสันไตรภพ บอกมื้อเที่ยงวันนี้55 บาทอิ่มอร่อยและจ่ายเอง ยืนยันจุดยืนยกเลิกงบอาหารสส ใช้เงินหลวงเท่าที่จำเป็นโปร่งใสประหยัดเพื่อประชาชนครับ ปรบมือขอบคุณ ฝากพี่น้องศรีสะเกษเลือกต่อไปสำหรับสสศรีสะเกษเขต 8 อาสพลสันไตรภพพรรคภูมิใจไทย ความคิดนี้ดีมากๆความคิดนี้ไม่เป็นภาระใดๆต่อแผ่นดินความคิดอย่างนี้สิ ค่อยเป็นตัวอย่างสส ที่มีความคิดนะครับ หน้าตาเขาเป็นอย่างนี้ใครอยู่ศรีสะเกษเขต 8 ฝากเลือกต่อให้ด้วยนะครับพอดีไม่มีสิทธิ์เลือกในเขตนั้น